วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับด้วยวันนี้เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าสภาพทีมของเราอยู่ในความพร้อมที่ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอง ก็ต้องอาศัยใจน้องๆนะครับที่ยังอยู่กับทีม แล้วก็ช่วยทีมให้ทำผลงานวันนี้ได้เป็นอย่างดีครับ
แล้วแมตช์หน้านี่เป็นไงบ้างครับแมตช์หน้า
แมตช์หน้า เนื่องจากเรามีปัญหาหรือความขัดข้องทางทางทางการสร้างทีมนะฮะด้วยในแมตช์หน้าเนี่ยจะแข่งจริงคือวันที่ สิบห้า มกราคมทำให้เราเนี่ยมีเวลาเตรียมตัวแล้วก็เซตทีมแล้วก็ นำตัวผู้เล่นที่ที่คาดว่าจะเข้ามาอีกประมาณสักสองตำแหน่งเนี่ยเข้ามาเข้ามาช่วยทีมให้มีผู้เล่นที่สามารถทดแทนกันได้มากกว่านี้ครับ
อยากฝากอะไรถึงแฟนบอลบ้างครับ
อยากให้แฟนบอล เข้ามาเชียร์เข้ามาเพราะทีมนี้อย่างที่ผมพูดตลอดเวลาคือผมจะทำเป็นทีมนี้ให้เป็นเด็กของ เมืองกาญเราเล่นให้มากที่สุดก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีเข้ามาให้กำลังใจกับ น้องๆนักเตะของเราให้มากๆกว่านี้ ขอบคุณมากครับ